สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถบรรทุก 4 ล้อกลางป้ายเล็กไม่ติดเวลาเข้าใหม่ครับ เป็นรถบรรทุก 4 ล้อยี่ห้อ ISUZU รุ่น NKR 88 แรงม้า รหัสคัสซี NKR รหัสเครื่องยนต์ 4JB1 88 แรง รถจดทะเบียนปี 39 ครับ ภายในอุปกรณ์ครบ พวงมาลัย power ครับ ระบบแอร์มี ช่วงล่างหลังเพลาลอย กระบะบรรทุกช่วงยาว 3 เมตร เปิดได้ 3 ด้าน เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอน รถขับใช้งานปกติครับ หากเพื่อนๆกำลังมองหารถบรรทุก 4 ล้อกลาง คันนี้ขายในราคา 215,000 บาท 215,000 บาท หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0848211158 0848211158 หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ครับ